สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นไงบ้างครับเมื่อวาน <laughs> เป็นยังไงกันบ้าง ยังสบายดีกันอยู่หรือเปล่านะอ่า เมื่อวานนะครับ โอ้โห เซ็ตมันลงมาเยอะมากนะครับ ก็เพื่อนๆที่ ติดตามช่อง Money Better ก็น่าจะเห็นแล้วครับ ถ้า ในลักษณะช่วงที่ เซ็ตมันไม่น่า ไม่น่า ซื้อไม่น่าอะไรเนี่ย ก็จะ ไม่ค่อยมี ออกมาทำคลิปนะครับ <laughs> ไม่ค่อยมีออกมาทำคลิปนะครับ ส่วนมากก็จะมี ก็มีไลฟ์สดนะอ่าก็จะมีไลฟ์สดนะครับ แล้วแต่วันนะครับ บางวันก็ไลฟ์ภาคเช้า บางวันก็ไลฟ์ภาคบ่ายนะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ fix เวลานะครับ แต่ว่าถ้าอยากให้ fix เวลาก็อ่ะคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับ ว่าให้อยากให้ มาเริ่มไลฟ์กันตอนไหนนะครับ ถ้าไม่ติดภารกิจอะไรก็น่าจะไลฟ์ได้แหละ นะครับอ่ะ เราก็มาดูกันที่เซตนะเซตเป็นยังไงบ้างตอนนี้นะครับ ตอนนี้คือ ลงมาค่อนข้าง เขาเรียกอะไรนะ ค่อนข้างหนักหน่วงนะเออค่อนข้างหนักหน่วง สำหรับตัวเซตนะครับ คือ ที่ผมให้ไปเนาะให้ไปใน short เมื่อเมื่อวานนะครับ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ไหม หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับ เมื่อวานก็ มาถึงแล้วแหละเนี่ยเมื่อวานเนี่ยนะเมื่อวานก็มาถึงแล้วนะครับทำโล อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด ตอนนี้ ถ้าดูข่าวเนี่ยโอ้โหมากันเพียบเลยนะมากันเพียบเลยนะครับ คือข่าวร้าย เต็มเลยนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนนะ ประกาศ นะครับ อ่าเฟดประกาศข่าวก็ไม่ได้มีอะไรนะก็เป็นไปตามคาดนะครับ พอเป็นไปตามคาดเนี่ยนั่นหมายความว่าก็มีโอกาสที่จะเด้งนะครับอ่ะ เซตมีโอกาสที่จะเด้งนะครับ บริเวณตรงนี้แหละ เนาะ ใครเขาอาจจะมองว่าเฮ้ยลงต่อนั่นนู่นนี่แต่ว่า คือถ้าดูภาพใหญ่แล้วเนี่ยอ่ะดูภาพใหญ่ เป็นแบบนี้นะ เนี่ยครับมันก็ลงมาเยอะมากเลยนะ ลงมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดแล้วนะ <laughs> จากจุดสูงสุดนะครับจากจุดสูงสุดมาเทียบต่ำสุดประมาณนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าจุดละ เพราะฉะนั้นผมมองว่ามันมันอยู่เข้ามาในโซนไซด์เวย์แล้วครับเนี่ยกรอบล่างเนี่ยกรอบล่างตรงนี้นะ กรอบล่างตรงนี้นะครับอันนี้คือกรอบบน ถูกไหม อืม กรอบบนนะครับ ก็มองว่า น่าจะ เด้งแล้วนะ คือไม่มีเขาเรียกอะไรนะ ไม่มี ข่าวไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือมันเป็นแนวรับสำคัญนะ ซึ่งมันไม่ได้ใช่มีแนวเดียวไง อันนี้เป็นแนวที่หนึ่งใช่ไหม อันนี้แนวที่สอง อ่า นะครับ แนวที่หนึ่ง แนวที่สองนะครับ ก็มีโอกาส มีโอกาส นะ อาจจะลงมากระทุ้งอีกนิดนึงหน่อย แล้วก็ค่อยเด้งอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้นะ ในมุมมองส่วนตัวนะครับ หรือว่าเดี๋ยวเพิ่มเติม เพิ่มเติม เอ่อ ตัว แนวรับไปให้อีกหน่อยหนึ่งนะ เนี่ย หรือว่าช่วงเนี้ยที่มันหลุดลงมาเนี่ย นะครับ พันห้าร้อย เนาะ ก็เนี่ยแหละครับ โซนเนี้ยผมว่าเป็นโซนที่มีโอกาสเด้งนะครับ ไม่ได้บอกว่าจะขึ้นนะ แต่มีโอกาสเด้งนะครับ มีโอกาสเด้ง นะครับ อืม พัน ห้าร้อยสิบเจ็ด พันห้าร้อยสิบสอง เนาะ แล้วก็ถ้ามันจริงๆเนี่ยก็นู่นเลยนะครับ มันยังมีอีกตรงนี้นะ บริเวณที่ โลตรงเนี้ยก็พันห้าร้อยนะครับ แต่แถวเนี้ยผมมองว่า ถ้าคนติดหุ้นไม่ใช่จังหวะที่จะขายหุ้นเนาะ ถ้าคนติดหุ้นไม่ใช่จังหวะที่จะขายหุ้นนะครับ ตอนนี้คือเพราะว่ามันมันเลยจังหวะที่ขายมาแล้วอ่ะ <laughs> มันเลยจังหวะขายมาแล้ว เพราะว่าจังหวะขายคือแถวแถวนี้นะครับ อืม พันหกร้อยห้าสิบอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็รอดูแล้วล่ะ รอเด้งนะ คาดหวังว่ามันจะเด้งนะครับ คาดหวังว่ามันจะเด้ง นะครับ อืม โซนนี้นะก็มาเป็นกำลังจงกำลังใจให้กันนะครับ มาเป็นกำลังใจให้กันนะสำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ อ่ะ นะ ผมมองว่ามัน แก็บในการลงเหลือน้อยแล้วอะนะครับ ถ้าอ้างอิงจากเทคนิคนะครับ อ้างอิงจากเทคนิคนะ ไม่มี ไม่มี เอ่อ ข้อมูลใดๆมา support นะครับ ไม่มีข่าว ไม่มี fundamental อะไรมา support เลยนะครับ เทคนิค pure ๆนะ เพราะว่าแนวรับเนาะตรงนี้นะครับ แนวรับ ตรงนี้ นะครับ อ่า ดู indicator ตัวนี้ครับ มันก็โอ้โหขายมาจนจนไม่เหลือแล้วเนี่ยอ่ะแต่ถามว่ามัน ถ้าจะลงได้อีกไหมลงได้อีกนะ คือถ้าอ้างอิงจากตัวนี้ตัวเดียวนะ เนี่ยยังลงได้อีกเนี่ยมันยังเหลือ gap สีเหลืองๆอยู่นิดนึง นะครับยังเหลือ gap สีเหลืองอยู่นิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ลงได้อีกไม่มากแล้วอ่ะเออนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าลงเต็มเนี่ยคือแบบมีการขายมากเกินไปอ่ะ เนาะ ถ้าขายมากเกินไปก็ เดี๋ยวสักพักก็เด้งนะครับ เด้งนะไม่ได้บอกว่าขึ้นนะครับอืม เพราะฉะนั้น ช่วงนี้ก็รอครับ รอจังหวะที่ เขาเด้งนะครับ แล้วก็ถามว่าหุ้นตัวไหน มันจะเด้งนะครับ คือเราไม่ต้อง เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะเล่นตัวไหน เขาจะเล่นกลุ่มไหนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือถ้ามันเด้งเนี่ย เราค่อยไป รอดูกราฟกัน นะครับ เราค่อยไปรอดูกราฟกันว่าอ่ะ เนี่ยฉันจะเด้งแล้วนะ อืม ฉันจะเด้งละ แล้วตัว กลุ่มเนี่ยมันก็จะบอกมาเองนะครับ ว่ามันมันมันคือกลุ่มไหนนะครับ ตอนเนี้ย รอก่อน ใกล้แล้วล่ะครับ ใกล้แล้วล่ะ ใจเย็นๆนะครับ คือถามว่าการที่ การที่เราไม่ได้ ซื้อหุ้น ก็ จริงนะครับ ที่ที่เราไม่ไม่ได้กำไรเนาะแต่ว่าการไม่ได้ซื้อหุ้นเราก็ไม่ขาดทุนนะครับ <laughs> เนาะให้ให้อยากให้มองในมุมนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็รอก่อนครับ รอก่อน อืม จุดที่มันจะเด้งเนี่ยจะถึงละ จะถึงละนะครับ อืม ผมมองว่าจะถึงละ อีกไม่เกิน ไม่เกินยี่สิบจุดนะครับ ไม่เกินยี่สิบจุดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันเด้ง มันก็จะขึ้นเป็นกลุ่มๆนะครับ ขึ้นเป็นกลุ่มๆเนาะอืม เดี๋ยวเราลองมาหาดูดีกว่าว่าเฮ้ย ถ้าในในในบรรดาที่ <coughs> บรรดา ในหลายๆ sector เนี่ย กลุ่มไหนมีโอกาสเนาะ กลุ่มไหนมีโอกาสนะครับ อืม เรามาเทียบ sector กัน อืม เห็นไหมครับ <coughs> ณ ตอนนี้คือมันลงหมดเลย ทุกกลุ่มนะครับ ลงหมดเนี่ย ติดลบหมดเลยนะ ทุกกลุ่มนะครับ บางกลุ่มนี่โอ้โห หา หาไม่เจอนะ ถ้าเราดู มันจะมีกลุ่มไหนไหมที่มันยังเป็นบวกอยู่นะ ยังเป็นบวกอยู่ก็เป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย เนี่ยครับ ถ้า เอาขึ้นมานะ มองก็ให้มองในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็กลุ่ม กลุ่มสุขภาพนะ Health นะครับ อิเล็กทรอนิกส์สุขภาพ Health นะครับ แล้วก็ทัวร์นะ มีสาม สามกลุ่มนะครับ สามกลุ่ม อืม ที่น่าจับตามองนะครับ คราวนี้พอเราได้ละ พอเราได้กลุ่มแล้วว่า เฮ้ย โอเค เราควรไปจับตามองกลุ่มพวกไหนนะครับ เราก็ ไปเลือก อิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหม อืม เราก็มาดูกราฟเขาคร่าวๆเนี่ย ซี ซี อี ที นะครับ ซี เซ็ต ก็ใกล้ถึงจังหวะเด้งแล้วเนี่ย ลงมาแนวรับละ อืม เดลต้า เดลต้ายัง เนาะ เดลต้าก็รอ รอนะครับ ฮาน่าเนี่ยจะถึงแนวรับแล้วเนี่ย แนวรับ โซนแนวรับอยู่ตรงนี้ อืม เค ซี อี เนี่ย อยู่แนวรับละนะครับ อืม ตัวนี้ยังห่างอยู่ ยังไม่น่าสนใจ อันนี้ก็ห่าง อืม รอ ยังไม่มีตัวกลับตัวเลย <laughs> ยังไม่มีตัวที่มันกลับตัวนะครับ ผมว่ารอก่อนนะ จังหวะนี้คือรอก่อน แต่ว่าหุ้นที่ หุ้นที่เราหมายตาไว้ก็มีกลุ่มสามกลุ่มนะครับ หุ้นที่เราหมายตาไว้ก็มีสามกลุ่ม ก็มีกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับ กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ กลุ่ม health นะครับ แล้วก็กลุ่ม ทัวร์นะ ประมาณนี้นะครับ ก็ลอง ลองไปดูนะ ลองไปดูหาหุ้นรอนะครับ ช่วงนี้รอก่อนนะครับ โอเค วันนี้คงประมาณนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ เอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แจ็ค Money Better สวัสดีครับ